รับความระทึกขวัญกันตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียวค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องภาพหวาดที่นำแสดงโดยนิชคุณและแพต ชญานิษฐ์ นับว่าเป็นภาพยนตร์ที่น่าจับตามองอีกหนึ่งเรื่องในปีนี้เลยนะคะจากการร่วมทุนสร้าง 4 ประเทศด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งเกาหลี สิงคโปร์ ไต้หวัน และประเทศไทยของค่าย CJ Major Entertainment ค่ะ งานนี้ 2 นักแสดงอย่างนิชคุณและแพต ชญานิษฐ์ได้เผยความรู้สึกหลังรอภาพยนตร์ฉายมานานกว่า 2 ปีเต็มค่ะ
ใช่ไหมแต่นี่คือเป็นการท้าทายของทั้งคู่ อย่างนิชลายเซ็นของพี่ท็อปในหนังเรื่องนี้ทั้งโทนของแพทก็เหมือนกันนะพี่ก็เห็นใน
เรื่องนี้ก็ค่อนข้างสำหรับแพทนะแพทว่าน่าค่อนข้าง
ใช่
น่ากลัว
คือ teaser ปล่อยออกมานิดเดียว ใช่ อันนี้แค่นิดเดียวมากๆแล้ว
คือถ้าเป็นเหมือนรถไฟเหาะนะคะมันจะแบบตอนสตาร์ทมันจะไม่เท่าไหร่มันจะขึ้นแล้วมันก็จะสุดไปเรื่อยๆไม่พักเลย
ใช่ คือผม อยากจะทำอะไรใหม่ๆอะครับ อยากจะทำอะไรที่ผมทำไม่ค่อยเก่ง หรือว่าทำยังไม่เคยทำมาก่อน คืออยากจะรู้ว่าอยากจะพิสูจน์ให้ตัวเอง ได้รู้ได้เห็นว่า ทำได้หรือเปล่า แล้วก็เลยตัดสินใจรับบทนี้ แล้วก็ทุ่มเทมากเลยครับ พวกเราสองคนก็เวิร์กช็อปกัน2อาทิตย์ประมาณ
แล้วอัดๆเลยค่ะ
ละ
<laughs> เวิร์กช็อปอัดๆเลย
มากๆเลยครับผม
ตอบยากว่าตื่นเต้นไหมแต่มันเป็นความแบบว่าเออสักทีเนาะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ ตอนถ่ายเราแสดงเราทำอะไรลงไปผมจำกันไม่ค่อยได้ครับเพราะมันนานแล้วอะ
ใช่เพราะว่าตอนที่พี่คุณกลับมาตอนแรกกลับมาเพื่อโปรโมทหนังเรื่องนี้ก็เจอกันก็แบบนั่งทบทวนกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เราไปป่าช้าจริง บ้านร้างจริงๆแล้วก็ คือ location หลายๆอย่างมันค่อนข้างจริงมากแล้วคือแพทไม่รู้ว่าบางอย่างทีม art อาจจะเซตจริงมากๆก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่า มันดูจริงไปหมดเลยเงี้ยก็เลยแบบโอ๊ยน่ากลัวอะไรเงี้ยค่ะ
ผมว่าช่วงถ่ายทำคือแบบเราทุ่มเทกันแบบมากแล้วก็เหนื่อยมากจนแบบไม่มีเวลาที่จะไม่มีสติที่จะไปเห็นเรื่องคิดเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ไม่มีสติที่จะไปตั้งคำถามอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับผม
เหนื่อยจริงๆ
ฝากนะครับหนัง Crack ภาพวาดเข้าทุกโรงวันที่ 24 นี้เนาะก็หวังว่าทุกคนจะมาดูมาปลดปล่อยความอึดอัดความเครียดที่มี ตลอดที่ 2 ปีที่ผ่านมา
2 ปีที่ผ่านมา
นะครับก็หวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็ชอบหนังเรื่องนี้นะครับผม
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage TrueInside ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ